สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เปิดจอรอรีและเรามาฟังเพลงรักทุกตอนของ YINWAR กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมไปฟังกันดีกว่าอุ้ยมีป้ายหมูยอเธียเตอร์ด้วยเหรอแป๊บนึงนะครับพี่สาวแป๊บนึงนะ หมูยอเธียเตอร์20 entry 25 September 2025 opening at 8 am อ๋อทำไมเป็นนี้25 25มีอะไรอ่ะ25 กันยาคืออะไร8291อันนี้ต้องไปซื้อหวยป่ะ sorry
เมื่อ2 นาทีก่อนก็เพิ่งบอกรักไปก็ไม่มีเรื่องคุยแค่อยากเจอหน้าไง
Crazy about you คลั่งรักแค่ you แค่เธอยังอยู่ฉันจะอยู่ข้างเธอ
รู้ว่าใครบอกรักใครมาก่อน
ก็ต้องเป็นเธอบอกฉันไงแน่นอน
ฉันบอกก่อน
เธอบอกก่อนใครบอกก่อนรักเราไม่ต่างกันมีเมืองที่ผ่านชีวิตเหมือนละคร
แต่บทลงเอยสุดท้ายรักทุกตอน
เรื่องมันจบ
รักไม่จบ
รักเราโอบล้อมด้วยความผูกพัน
รองเท้าหนึ่งคู่นั้น
เจนจ็อกเกอร์
เมื่อข้างหนึ่งมันหายไปอีกข้างก็ไม่สำคัญ
รักเราก็เหมือนกันไม่ใช่แค่เธอแค่ฉันมันเรามีสองคน
Crazy about you
คลั่งรักแค่ you
แค่เธอยังอยู่
ฉันจะอยู่ข้างเธอ อาจจะมีบางครั้งบ้างที่เธอรู้สึกไม่สำคัญแต่รู้ไหมว่าข้างๆจะมีฉันอยู่ทุกวัน
ถ้าวันใดต้องพลัดพรากให้เธอรู้ว่าฉันคนนี้ยังรักเธอมากๆ
เพราะเราคือคู่กัน
ระหว่างเราใครบอกรักใครมาก่อน
ก็ต้องเป็นเธอบอกฉันไงแน่นอน
ฉันบอกก่อน
เธอ
Why?
ใครบอกก่อนรักเราไม่ต่างกันมีเมืองที่ผ่านชีวิตเหมือนละคร
แต่บทลงเอยสุดท้ายรักทุกตอน
เรื่องจบ
รักไม่จบ
รักเราโอบล้อมด้วยความผูกพัน รักเราไม่ต่างกันมีเมืองที่ผ่านชีวิตเหมือนละค
แต่ไม่ลงเอยสุดท้ายรักทุกตอน ล้อมด้วยความผูกพัน
คือพูดก็พูดนะ คือรู้ป่ะว่าฉันรู้สึกเหมือนอะไรอ่ะฉันรู้สึกเหมือนการอัปเดตชีวิตหลังแต่งงาน แต่เพลงมันแบบว่าละมุนละมุนเนาะหมายถึงว่า
รักแค่ you แค่เธอยังอยู่ ฉันจะอยู่ข้างเธอ
ระหว่างเราใครบอกรักใครมาก่อน
เราพี่วอยังเข่ายังเป็นอันนี้อยู่เลยตอนถ่ายปะที่ไปผ่า
ก็ต้องเป็นเธอบอกฉันไงแน่นอนฉันบอกก่อนเธอบอกก่อนใครบอกก่อนรักรัก
อันนี้พูดตรงๆนะเนี่ยเป็นอีกอย่างนึงนะที่บอกเลยว่าที่ทำให้ฉันขยันในชีวิตหรือว่าเป็นแรงฮึดในทุกวันนะฉันเห็นคู่นี้เมื่อไหร่นะฉันจะรู้สึกตลอดเลยว่ามึงดูสิเขายังทำงานหนักขนาดเนี้ยเขาพยายามทำทุกอย่างหลายๆอย่างแล้วมันเยอะมากๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแล้วมึงเป็นใครมึงดูสิเขายังพยายามไงเพราะว่าเขาแบบทำทุกอย่างแล้วพยายามสร้างทุกอย่างหรือว่าตั้งใจทำทุกอย่างออกมาอะไรเงี้ย เขามาอยู่จุดนี้ได้อะถ้าเราอยากได้อะไรในชีวิตเราก็ตั้งใจสิวะดูหยิ่นวอร์เป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยเพลงมันฟังได้เรื่อยๆเนาะรู้สึกว่ามันเป็น รถทิปก็ได้อะแบบ
ไม่มีเรื่องคุย
นั่งฟังบนรถอะไรเงี้ย
แค่อยากเจอหน้า
ไปเรื่อยๆแต่มันก็เป็นสไตล์ของหยิ่นวอร์อยู่พอสมควรปะมันมีเพลงอะไรนะที่คล้ายๆแนวๆทรงๆเดียวกันอะมันจะเป็นสไตล์ของเขาอะประมาณนี้อะไรเงี้ย ขอดูเนื้อเพลงก่อนนะแป๊บนึง เมื่อ2 นาทีก่อนก็เพิ่งบอกเราไปก็ไม่มีเรื่องคุยแค่อยากมาเจอแค่อยากเจอหน้าไง Crazy about you ข้างรักแต่อยู่แค่เธอยังอยู่รองเท้าคู่หนึ่งหนึ่งคู่นั้นเมื่อข้างหนึ่งมันหายไปแต่อีกข้างก็ไม่สำคัญ อ๋อมันก็เหมือนประมาณว่าก็ความรักที่มีกันกับการฟันฝ่าในทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนช่วงเวลาไหนชีวิตมันก็บางทีมันก็ไม่ได้สดใสตลอดแต่ว่ามันก็ลงเอยด้วยเรามีกันและกันและก็รักกันไม่ว่าใครกับใครก็ขาดกันไปไม่ได้เพราะว่าฉันก็ต้องมีเธอเธอก็ต้องมีฉันงั้นแสดงว่าเราสำคัญต่อกันและกันมากๆเนี่ย รักเราเหมือนกันไม่ใช่แค่เธอมีฉันมันต้องมีสองคนเนี่ย เคซี่บอกอยู่ข้างเราแต่เยอะอาจจะมีบางครั้งที่เธอรู้สึกไม่สำคัญแต่ โห ที่เธอรู้สึกไม่สำคัญแค่รู้แต่รู้ไหมว่าข้างๆฉันจะมีอยู่ ถ้าวันใดต้องพลัดพรากให้เธอรู้ว่าฉันคนนี้ยังรักเธอมากๆเพราะเราคือคู่กัน โหพอคิดว่าแบบ เขาแต่งให้แฟนคลับอะแล้ว ความหมายมันดีมากๆเลยอ่ะมันคือการแบบ อุ๊ย พูดแล้วอะไรจะร้องไห้ อุ๊ยเนื้อมันดีจริงๆ <laughs> คือแค่พอมา นั่งตั้งใจอ่านเนื้อเพลงจริงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราได้เห็นว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มองว่าแบบเราจิ้นเขาสองคนเนื้อเพลงเขาร้องให้กันแต่ว่าเขาแต่งให้แบบแฟนคลับอะไรเงี้ยมันก็ให้ความรู้สึกที่จริงๆการเป็นแฟนคลับทำไมต้องอยากร้องไห้การเป็นแฟนคลับใครสักคนเนี่ยมันไม่ได้ต้องการแบบสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากให้เขาส่องแสงหรือว่าหันมามองเห็นเราคือเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นในฐานะของผมด้วยเหมือนกันนะผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นอะแต่วันหนึ่งอะเมื่อใครสักคนหนึ่งที่เราชื่นชมเขาอะแล้วเราเป็นแฟนคลับเขาอะแล้วเขา appreciate กับการมีอยู่ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วที่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยก็เราดีใจที่ เรากอดคอกันไปได้อะไรเงี้ยเราก็อยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยเลิศนะเพราะว่า ต้องไปหาทิชชู่แล้วแหละ คือฉันน่ะพูดไปด้วยได้ไหมมันจะได้ไม่ขาดตอนคือไม่ได้ไลฟ์ป่ะคือก็ตัดได้ป่ะคือนี่บอกก่อนว่าแบบช่วงนี้ฉันแบบค่อนข้างที่จะไปงานของคู่เนี้ยบ่อยเพราะว่าคือก็ไม่อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะไปบ่อยๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่ทำงานที่แบบเราจะสามารถไปได้บ่อยๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วแค่รู้สึกว่าแบบมันเหลือเวลา น้อยมากๆอะแล้ว วันหนึ่งเราก็ได้ค้นพบใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าทั้งชีวิตของการเป็นแฟนคลับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันคุ้มค่าแล้วอะไรเงี้ยอย่างน้อยวันหนึ่งเราได้มาอยู่ในจุดนี้เราได้เป็นแฟนคลับเขาหรือว่าเราได้รู้จักเขา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบมีความสุขอ่ะ ก็ไม่เสียดายนะถ้าสมมติว่าช่วงเวลาหนึ่งนะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อไหร่ นานแค่ไหนที่ผมจะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยผมก็อยู่ให้มันดีที่สุดจนถึงที่สุดอ่ะมันได้รับความสุขวะมันรู้สึกว่าการทำงานของเขาอะมันทำงานด้วย passion แล้วก็ด้วยความรักจริงๆแล้วมันสื่อสารออกมาได้เยอะอะเขาทุ่มเททุกอย่างจริงๆอะมันสัมผัสได้จริงๆนี่ก็รู้สึกนะว่าแบบ มีความสุขนะแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ดีใจที่อย่างน้อย ได้รู้จักคู่นี้จริงๆแล้วก็ได้ติดตามเขามาขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วเพลงอ่ะคือแบบ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเพลงเบาๆแบบฟังสบายๆนั่งฟังฤดูหนาวก็ฟังได้นะช่วงแบบสิ้นปีอะไรเงี้ยฉันก็ว่ามันซึ้งมีเพื่อนคอมเมนต์ว่ามันแอบซึ้ง แต่จริงๆอ่ะถ้าใครเอาเพลงนี้ไปทำแฟนโปรเจกต์อ่ะ คือต้องตายแน่เลยอ่ะทุกคน
รักเราไป ไม่
ก็โดยรวมอ่ะชอบรู้สึกว่าแบบมันเป็นเพลงที่มันอ่านความหมายแล้วมันรู้สึกมันดีมากๆเลยมันได้ความรู้สึกซึ้งใจมากกว่าแบบมันอบอุ่นหัวใจมากๆอะไรเงี้ยยิ่งเห็นว่าเขาตั้งใจทำออกมาแค่ไหนด้วยเนาะทุกคนคิดว่ายังไงบ้างอ่ะคือถ้าให้บรรยายความรู้สึกทั้งวันวันนี้มันก็บรรยายไม่หมดหรอกถ้าพูดกันตรงๆแล้วก็มันคงมีอะไรผุดมาเรื่อยๆยิ่งอ่านความคิดเห็นของทุกคนก็ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยอะไรเงี้ยก็ทุกคนมาแชร์กันได้นะเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณหยินวอด้วยนะผมแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ทำเพลงนี้ออกมาเนาะเพราะว่า เขาก็ทำงานหนักกันจริงๆแล้วรู้สึกว่า สุดยอดพักบ้างนะพี่แล้วก็เป็นยังไงบ้างทุกคนเอาอีกแล้วไปแล้วจบก็ยังไงฝากด้วยนะครับผมว่า สำหรับเพลงนี้เนาะก็เข้าไปฟังกันได้นะผมรักทุกตอนของYINWARนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะผมเผื่อมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจอีก ก็อย่าลืมรอดูเมมเต็มนะครับผมทุกคนในเย็นนี้นะแล้วเจอกันใหม่นะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย